นี่มาอีกแล้วหนึ่งเมนู
อุ้ย ว้าวปลาเนื้อ
ปลานึ่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
คาม
คามอะไรคาม
แม่งข้ามไปละ <laughs> วันนี้พูดแบบหมดเปลือกแล้วก็ เอาแบบว่าไม่แอปกันเลยเดี๋ยวผมอยากรู้อะไรผมก็จะตอบเอาตรงๆกันเลยอยากรู้กันเลยดีกว่าที่ไม่ได้อยู่วงโปงลางสะออนตอนนั้นเลย ปัญหามันคืออะไร
ปัญหาตอนนั้น อยากไปยี่ลี
น้อยใจจริงๆเลยบอกตามตรงเพราะเฮ้ย เราไม่มีความหมายหรอก อยากบอกทุกคนให้รับรู้เลยว่าไม่เคยคิดเนรคุณใครที่ เขาให้ข้าวให้น้ำให้งานให้เงินเรามาตลอด
อ้ายอยู่ตรงนี้แล้วก็ภูมิใจกับคำว่าโปงลางสะออนที่อ้ายให้มาจนเฮ็ดให้มีเงินมีชื่อเสียงมีทุกอย่าง
ครัวอะไรอ่ะ ครัวที่แต่แดดตะ
ว้ายเป็นอาหารยังไงอ่ะ
มีอะไรหน้าแดดวะ
ลองเข้าไปดู อ๋อ stop ลูกอะไรอ่ะทักทายแฟนๆก่อนแฟนคลับเรา
อ๋อ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เป็นเจ้าภาพนะคะ
เราจะเป็นเจ้าภาพเหรอลูก
ใช่
เรารวยมากขนาดนั้นเลยเหรอ
รวยมาก
วันนี้เหมาทั้งร้านเลยเนาะ
ใช่เลี้ยงทุกคนเลยค่ะ
Thank you very much happy very good
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทานกันให้อิ่มนะคะร้านใครก็ไม่รู้แต่รู้แต่ว่า
วันนี้เราจะเลี้ยงนะคะ
เราจะเลี้ยงนะลูลูเราจะเลี้ยงค่ะลูร้อนมาก
อุ้ยละอุ้ยร้อนเหรอ
ร้อน
เอาอย่างนี้ดีกว่าแจกแบบเด็กเสิร์ฟเลย
แจกเด็กเสิร์ฟเหรอ
ใช่
แจกเด็กเสิร์ฟนะ หนูเหนื่อยไหมลูกวันนี้เช็คบิลกี่บิลแล้ว บิลหนึ่งบิลหนึ่ง
บิลหนึ่ง
ไป 1,000 จ้า
ใครอีกใครอีกมาเร็วมาเร็ว
ทำไมเช็คบิลเก่ง
นี่ ผู้ชายละหนูเสิร์ฟกี่โต๊ะแล้วครับ
โต๊ะเดียว
โต๊ะเดียวไม่ได้ละผู้ชายให้ค่ะลาให้หนึ่ง ลูให้หนึ่ง อะไรครับ
เสิร์ฟ4โต๊ะครับ
4โต๊ะ 1 2 3 4 5
ทำไมให้ห้า
ก็ผู้ชายอยากห้า
อ๋อผู้ชายอยากห้า
ไม่อยากสี่อ่ะ
รวยมาไปเลยลูกไป
ทำหน้าที่ดีๆนะเลยอุ้ยแจกบาน้ำก่อนดีกว่าล่ะ
บาน้ำออกมานี่สิออกมานี่สิโชว์มากได้มากโชว์น้อยได้น้อย
เนี่ย
ดูร่อนเอวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
อุ้ย
จึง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 
เอาไปก่อนลูก2,000ไปเสิร์ฟน้ำเหมือนเดิมลูก
ตายเข้าไปทำ
ให้อีหลีบ่จ้า
อุ้ย
รวย
ไม่พอใช่ไหมอ่ะโอเค
โอ้แมงข้ามหากินยากเด้นี่
คุณอีทเจ้าขา อีท
What is this?
อันคุณรู้รารามาค่ะ ไม่รู้
รู้แล้วล่ะ
บ่หูว่ามาแต่ใส่แจกติ๊บเด็กเสิร์ฟคนละพันสองพันไหม
เอ้ารู้ล่ะมาดิ
อีดีจ้ะ ขี่รถมาแจกติ๊บเด็กเสิร์ฟเด็กเดินได้ปัดเลย
ไหนภาพคุยมึงอะ
เป็นเจ้าภาพเองค่ะสั่งได้เลยอยากกินอะไรสั่งได้เลยค่ะ
วาด
แจกติ๊บเด็กเสิร์ฟเป็นอะไร
อีทพี่
วาด รู้ใส่สุดอย่างไรนี่
เอ้า
ก็ว่ามาลานสเต็ก
พวกที่แต่แดดตะเนาะไฮกี้อ่ะ
อะไรนะ
ไฮกี้อ่ะ
คือว่าแจกทิปบ่
แจกอีหลีแจกผู้เป็นพันสองพันคุณ
โอ้ที่ผ่าน
แมน
บ่
มานี่แจกหมดเลย
แจ้ ตั้ง
ตั้งแต่ลาออกจากไอไปก็พ่อได้มีเงินเก็บพูละ10 กว่าล้าน
ตั้งแต่ออกจากคุณอีทไปก็พอมีตังเก็บงั้นยายขอตัว
แจกแขกน้ำในนี่
แจกแขกน้ำ
อันนี้คือเลี้ยงหมดเลยจ้ะ
วันนี้ลาล่าลูลูจะเลี้ยงทุกคนในร้าน
เลี้ยงทุกโต๊ะค่ะอยากกินอะไรสั่งเลยค่ะ
ไม่นั่งโต๊ะก่อนไม่นั่งโต๊ะก่อน
มีอะไรอร่อยอร่อยพี่
มีแมงคาม จัดให้เดี๋ยวไปนั่งก่อนนั่งก่อนพักก่อน
โอ้ยอยากหูเด้
โอ้ เอาออเดิร์ฟก่อนออเดิร์ฟก่อน
ออเดิร์ฟอันนี้ออเดิร์ฟของ
อันนี้อะไรอ่ะ
คาม
ร้านมาจาก
คาม
คามอะไรคาม
แมงข้ามไปละ
อุ้ย
อุ้ย
หายากเด้
เจ้าของกินเป็นดิ
ลูไม่เคยกินนะพี่
อันนี้พี่ไปใต้เองเหรอคะ
ไปไต้หวันมา
อุ้ยคามจากไต้หวันน่ะ
เอาลองเบิ่ง
อันนี้สูเลยเหรอพี่
สุกแล้วสุกแล้วครัวแล้ว
สูเลยเหรอ ค่ะหัวกีได้ไหม
อะไรนะ
หัวกีได้ไหม
หัวกีคือเดี๋ยววะ
หัวกีได้ไหม
หัวกินได้ไหม
ได้
ได้
ได้เหรอ
แต่ขาไม่ต้องกีขามา
ฮะ
ไม่ขามันเขา เขาไม่ต้องกิน
ขากินได้
ไปรวยที่ไหนมาเนี่ยสั่งเรากินก่อนไหมขอเมนูเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ อ่ะตะกี้เอาเมนูมาห้า
แค่ให้เมนูก็ให้ทิปเหรอ
ว้ารวย
ตามนี้นะ
น่าใช่ค่ะพี่
โอเคจัดมาเลย
จ้า
อันนี้เมนูพิเศษนะครับพี่น้อง แมงข้ามขัว แมงคามจะขึ้นแต่ฤดูที่ต้นข้าวมันแบบเขียวๆมันก็จะเกาะอยู่ตามต้นไม้แล้วก็ เวลาเราไปเขย่ามันก็จะหล่นลงมา
มาจ้า
เมนูแรกจ้า
เมนูแรกจ้าอุ้ย
เอา
เดี๋ยว
ถาดไปเอาถาดไปโอ้อ่ะ
ยายเอาถาดไป อุ้ยยายจ๋าอะ
ขอบคุณค่ะ
ดีมาก
ใจชอบใจชอบ
มาจ้าเมนูต่อไปอุ้ยยายพึ่ง
ยาย
จ้า
อาจ้าอุ้ย
ย่ายคือใดวะ
อ๋อพี่อ๋อลืมให้ค่ะ
ติปพี่
โอ้ขอบคุณมากมากโอ้ให้ทิปเจ้าของร้านด้วย โอ้
อุ้ยมาอีกแล้วปีกา
ปีกไก่
ปีกไก่
อ่ะยายจ้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวยายขอนับก่อน
ปกติยายได้จากที่ร้านนี้วันละเท่าไหร่คะ
วันละ
2,000
2,000
200อ่ะยายแบ่ง
อุ้ยน่ารัก
เก็บไว้ใช้
ยายถามหน่อยเจ้าของร้านที่นี่เขาเป็นยังไงเขาแจกทิปเขาดูแลพนักงานดีไหมอนาคตของยายเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ร่มครับ
ร่มรื่น
ลมจม
นี่มาอีกแล้วหนึ่งเมนู
อุ้ย ว้าวปลาเนื้อ
ปลานึ่ง
ปลานึ่งปลานึ่ง
อุ้ยยายอย่าเพิ่งไป
จ้า
ยายแล้วไปอีกจาน1,000จ้ะอุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ปลานิล
อันนี้ปลานิลนึ่งจิ้มแจ่วนะครับ พี่ถามจริงๆเหอะ
ฮะ
ไปรวยที่ไหนมาเนี่ยไม่ได้เจอ7 ปีไปทำอะไรมาบ้างเนี่ย
ไม่อยากจะคูเลยพี่
ไม่แต่จะคุยก็ไม่ต้องคุย สองคนไปทำอะไรมาเนี่ยถึงได้ปังขนาดนี้งานก็เห็นพี่ก็เห็นงานเยอะมากนะงานรีวิวงานละครก็เยอะโอ้หลายอย่างมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเมื่อกี้ขับรถหรูมาเลยปอร์เช่มาด้วยและที่สำคัญมาแจกทิปมาแจกน้องๆแล้วมาเลี้ยงแขกด้วยไปทำอะไรมา
ใช่ ใช่ค่ะ พี่ง่ายๆตอนแรกก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพอมีคนแนะนำพี่มีคนแนะนำให้ว่าลองโหลดเขาเรียกว่า wallpaper นี่
วอลเปเปอร์เปลี่ยนดวง
wallpaper เปลี่ยนดวงใช่ไหม
ชื่อว่าโฮโรวอ
คืออะไรอ๋อ
เอาง
งง
งโทรศัพท์พี่มีไหมปกติใช้หน้าจออะไร
มี นี่ก็เป็นรูปปกติธรรมดานี่แหละ
เป็นรูปปกติใช่ไหมวงการบันเทิงไทยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราเซเลบชื่อดังเขาใช้กันอย่างนี้จ้า
เขาใช้กันจ้ะนี่
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
นี่ โฮ
เป็นวอลเปเปอร์นี่แหละ
โรวอนี่เขาเรียกว่าโฮโรวอ
วอลเปเปอร์โฮโรวอ
ใช่
ใช่
เป็นวอลเปเปอร์ที่แบบว่าเปลี่ยนดวงเปลี่ยนชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น
วอลเปเปอร์
รวมศาสตร์ดีๆไว้อยู่ในนี้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวเลขแบบไพ่แบบสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นรูปเดียวในนี้เลย
ไม่ได้ แล้วไม่ได้รวมศาสตร์ธรรมดาจ้าแต่รวมเขาเรียกว่าอาจารย์ดังนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คทา
อาจารย์ดัง
พี่แมนการินนะคะหมอวังแล้วก็หมอตอกแตกนี่ศาสตร์แต่ละท่านนี่ถือว่าแบบเจ๋งๆทั้งนั้นเลยที่ลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะมากๆในการที่จะแบบว่าดูดวงหรือทำให้ดวงพลิกชีวิตอ่ะ
หมอตอกแตก
อ๋อคืออาจารย์ทั้งสี่ท่านนี่เก่งเก่งในเรื่องศาสตร์ต่างๆเอามารวมกัน
ใช่เอามารวมกันให้เป็นรูปเดียวนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาคิดเป็นวอลเปเปอร์ที่มันเข้ากับตัวเอง
ใช่
เข้ากับวันเดือนปีเกิดของตัวเองอย่างนี้เหรอ
ใช
ใช่
่
อ๋อแล้วมันโหลดยังไงดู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 ให้เด็กๆดู
นี่ง่ายๆเลยค่ะ
โหลดง่ายๆเลยจ้ะ
เข้าไปที่
นี่
นี่เลยเข้าไปที่มี at นำหน้าก่อนนะ
นำหน้า
at นำหน้าแล้วก็พิมพ์คำว่าโฮโลวอ
อ๋อ
ใช
ปึ๊บ
่
ใช
ตรงนี้ใช่ไหม
่
เนี่ยใช่ใช่ใช่นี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 ่
นี่ใช่หรือเปล่าครับนี่แหละนี่
อันนี้แหละจ้ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางลูกๆอีกหนึ่งช่องทางคือ
ทาง www นะคะ www.
holowall.com ค่ะง่ายๆนิดเดียวค่ะ
ใช่ เขาก็จะให้เราเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ากรอกวันเดือนปีเกิดของเราชื่อของเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้แบบว่าเลือกลายที่ถูกต้องแล้วก็มีเลขประจำตัวของเราอย่างเงี้ย
วันเดือนปีเกิด นี่เฮงเฮงปังปังมากบอกเลยบอก
อ๋อนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมาก
โหลดนะโหลดนะ
ลองดูลองดูโหลดเป็นวอลเปเปอร์มาแล้วราคามันแพงไหม
อุ้ยนิดเดียวพี่
ไม่แพงจ้า
199 บาทแค่นั้นก็ได้วอลเปเปอร์แบบเสริมดวงเสริมความเฮงของเราได้แล้วค่ะบอกเลย
199 บาท
199 บาท
199 บาทแค่นั้น
เต็มที่เต็มที่เต็มที่ขอบคุณมากๆนะที่มาเยี่ยมเยือนร้านพี่
แล้วพี่สบายดีไหม
สบายดี
เหรอ
แล้วสองคนเป็นไงมั่งร่ำรวยเนี่ย
ก็อยากมาคุยกับพี่อยากจะเขาเรียกว่าแชร์ สุขแชร์ทุกข์
โบ
เอาเป็นว่าไม่เคยคุยที่ไหนมาก่อนไปออกรายการไหนก็ไม่ได้คุยลึกขนาดนี้เอาเป็นว่า
แม่น
ใช่
วันนี้ แฟนๆโบราณสะออนน่าจะอยากจะรู้
พ่อ
จริงๆจังๆสักทีว่ามันเป็นยังไงไปมายังไง ถึงได้แยกกันแล้วถึงได้มีวันนี้แม่นไหม
ใช่
แม่น
ใช่จ้ะแต่ขอ คุยที่อื่นได้ไหมพี่
บ่ส่วนตัวบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ
ขอแบบกัน
ได้เดี๋ยวไปมุมที่เราเคยต้อนรับแขกทุกๆคนดีกว่าครับ
ได้พี่
เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเลยครับ
ลีลาลวดลายทำฉันไหลลงใครเห็นก็คงต้องอิจฉา
ปริ้งย้ายที่มาแล้ว อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครั้งแรกที่มานั่งคุยกันเอง
ใช่ค่ะคุยในรายการอื่นก็เยอะแต่เขาก็ตัดออกก็เยอะเวลาก็น้อยแต่วันนี้แบบส่วนตัวนะคะทุกวันนี้บอกว่าสิย่างไปใส่แต่ก้าวแรกออกมีแต่คนถามว่าอายประมาณน้ำบออายประมาณน้ำบอ
เอาแบบเต็ม มีแต่คนถาม ไปหาไอ ไปหาไอจากเทือบออย่างสินะมีแต่คนถามจ้ะ
เออแต่ส่วนมากคนจะถามว่า พี่อีทอยู่ไหนเขาเข้าใจว่าเราก็ยังแบบว่าทำงานหรือยังเป็นวงที่ยังแบบว่า on tour เป็นวงใหญ่ อันนี้ด้วยกันอยู่แต่ที่จริงวงก็ยังมีแหละมีแต่แค่ไม่มีเราสองตัว
ใช่ สองโค
สองคน <laughs> แต่วันนี้กลับมาหาอายก็เลยสิมาถามอายว่าอาย
อืม ไอมีความสุขดีบอ
ไม่ใช่ตั้งแต่ออกจาก IS มาเนาะ ก็ Eed Ponglang ก็ยังดูแลน้องๆที่เขาเรียกว่าเป็นเจนใหม่ ซึ่งตอนนั้นถ้าที่เราเล่นช่วงสุดท้ายก็จะมีลาล่าลูลูคุณนุชวิลาวันคุณโอโม่คุณอ๋อยเนาะ
ค่ะ
ถามก่อนลาล่าลูยังมีสัญญาอยู่ไหม
อีกปีหนึ่งจ้ะ
อีกปีหนึ่งจ้ะ
ดีใจไหมหรือไม่ดีใจ
เดี๋ยว
หมายถึงว่า
ที่จะหมดเนี่ยที่จะหมดสัญญาเนี่ย
หมายถึงว่า
ถ้าทำ
ถ้าถามว่าดีใจหรือไม่ดีใจ มันก็ดีใจและอีกอย่างหนึ่งมันก็เฮ้ยมันจะหมดแล้วเหรอวะมันจะหมดสัญญาที่ต้องมีคนดูแลแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
ตกลง จะต่อหรือไม่ต่อกับ IS
คิดว่าไม่น่าจะต่อแล้วเพราะว่าเฒ่าแล้วไหมอาย <laughs> มันองค์ประกอบหลายๆอย่างแบบ
อุ้ย
ความเป็นอิสระบ่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดหรืออย่างจังซี่นะเราอยากลองไปเจอสิ่งใหม่ๆคิดเองได้ลองทำเองแต่ณวันนี้มันก็เลยแบบว่า เรายังไม่ได้ดูแลตัวเองแบบอย่างเต็มที่
เออ
เราก็เลยว่ามันน่าจะ ควรที่จะได้มีเวลาได้ดูแลตัวเองแล้วได้เข้าใจงานกับตัวเองแบบเต็มร้อยค่ะ
<laughs> วันนี้พูดแบบหมดเปลือกแล้วก็ เอาแบบว่าไม่แอปกันเลยเดี๋ยวผมจะอยากรู้อะไรผมก็จะตอบเอาตรงๆกันเลยอยากรู้กันเลยดีกว่าเผื่อจะได้แบบ มันจะได้ทะลุทลายกำแพงที่มันข้องใจของหลายๆคนอยู่ของล่าลู่ด้วยของคนที่อยู่ด้วย
อ่า ค่ะ อ่า ได้เลย
อีก1 ปีจะหมดสัญญาแล้ว
ใช่อีก1
แมน
ปีจะหมดสัญญาแล้ว
เราคิดอนาคตไว้ยังไง
ที่น่าคอยไว้ยังไง อยากมีธุรกิจอยากมีรายการน้อยๆคือจังอ้ายใช่ไหม อยากเฮ็ดแบบนี้อยากมีความเป็นวาไรตี้น้อยๆให้มีความรู้สึกว่า ไม่ต้องเยอะไม่ต้องวุ่นวายเลยกับมันเมื่อยไหมอ้ายคือจังอ้ายเป็นอ่ะยิ่งหลายคนยิ่งปวดสมองแล้ว happy อยู่สิแม่อยู่กับคนได้ joy กับคนบ่ต้องไปไสไกลนอกบ้าน
คือวางแผนเอาไว้ว่าถ้าไม่ได้อยู่ IS แล้วก็อยากจะทำ YouTube อยากจะทำ
ใช่
แม่นจ้า
ออนไลน์ แล้ววางแผน
แมนจ้ะ
ไม่มีสินค้าขายอะไรมันไหม
มีของล่าก็เฮ็ดเป็นแป้งมูสเป็นครีมรองพื้นมีแป้งมูสแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการควบคุมน้ำหนัก
มี
ไม่เราไม่ต่อหรือเขาไม่ต่อให้เรา
ยังไม่มีการพูดคุยแต่ถ้าเกิดว่ามีการถามมาก็ว่าไม่ต่อแล้ว
ยังไม่มีการพูดคุยค่ะ ว่าจะไม่ต่อแล้ว
คิดว่าถ้าไม่อยู่แล้วนี่ทั้งละครทั้งคอนเสิร์ต มันจะยังมีอยู่ไหม
คอนเสิร์ตตอนนี้ไม่คิดถึง หมายถึงว่ามันยากไหมมันไม่อยากเอาเนี่ยมาคิดให้มันปวดประสาทอีกเพราะแบบด้วยโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่า
หลายๆอย่าง
มันก็เลยว่าคอนเสิร์ตตัดอันนี้ออกไปก่อนเพื่อเป็นการเบาสมองก็เลยคิดว่าการจะถ้ารักที่จะอยู่ในวงการบันเทิงจะทำยังไงล่ะคือจังกะหันมาเบิ่งอายอีกคือเกาว่า จังอายยังมีช่องอายก็บอกน้องตลอดว่าช่องเด้อ
มีช่องพร้อมแล้วก็ยังมีพิธีกรมีอะไรหลายๆอย่างจังซี่นะแม่จ้ะ
ก็เลยว่าถ้าได้ตรงนี้ มาทดแทนกับการออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปคอนเสิร์ตก็ดี ระบอบเพลงบ่คือเก่าหรือไม่อาย
อ๋อ
ความเปลี่ยนแปลงของโลกโซเชียลมันเปลี่ยนไปแล้วทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องไปดู
อ๋อ
มันไม่เหมือนกัน
คอนเสิร์ตเข้าใจบ่
เนี่ยก็อีกมุมหนึ่งเราอีกฝั่งก็คือหมายถึงว่าถ้าทำเพลงตอนนี้เฮียเขาก็จะให้เราลงทุนเอง
แม่น
แมน
แม่นแม่นแม่น
มันโลกมันเปลี่ยนไปเนาะรายได้จากการทำเพลงเขาก็น้อยลงเขาก็ต้องทำยังไง
ใช่ใช่ค่ะเออ
แมน
ไม่ใช่ว่าจะไปอุ้มมาละก็เลยให้คนที่เป็นนักร้องคนนั้นน่ะ
อืม
ต้องหาเงินทุนทำเอง ระยะเวลาตอนนี้กี่ปีแล้วนะที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน7 ปีไหม
7ค่ะ
7 ปีชีวิตก็เปลี่ยนไปเยอะอยู่แล้ว
7 ใช่ค่ะ
แน่นอนแหละมันดีขึ้นอยู่แล้วทุกคนเพราะว่า ถ้าน้องสองคนไม่ตัดสินใจ เซ็นสัญญาต่อป่านนี้เขาอาจจะยังอยู่ในวงหรือทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่มันนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่ได้เดินทางมาวันนี้ก็ถือว่า สร้างบ้านมีรถมีอะไรขับก็ถือว่าโอเคที่ตัดสินใจมาว่าก็ได้ประสบการณ์อะไรขึ้นเยอะเนาะที่ไม่ได้อยู่วงโปงลางสะออนตอนนั้นเลย ปัญหามันคืออะไร
ปัญหาตอนนั้นอยากไปยี่หลี
อ่าอ่า
พูดเลยว่าอยากไปอีหลีพอมาคำนวณเวลากับลูๆแล้ว นับกันแล้ว ถ้าสมมติว่าลาอยู่กับอายลาเขามาก่อนหอบกระเป๋าแลน้ำอายแต่ครัวเวียงจันทน์จนมาหอด ไก่ย่างแล้วน้ำถ้ารวมเฉพาะลาคนเดียวนะลาอยู่กับอายแบบ โดนจนรู้สึกแบบว่า เฮ้ยมันต้องมันพอแล้วนะแม่แต่มันพอแล้วมันเมื่อยแล้วก็เลยว่า
อ่าอ่าอ่า
ไอ้ต้องยอมรับได้ว่าช่วงนั้นไอ้กดดัน
อ่าอ่าอ่าเออเออเออ
พวกน้องๆค่ะอีหลีกดดันด้วยอารมณ์หลายๆอย่างแล้วเข้าใจ
ใช่
เออ
ไอ้เลยว่าอำเภอนี่ซ้ำมุกกันอีกแล้วแล้วไอ้ก็อารมณ์บ่ดี
อืม
ไอ้ก็วีนวีดไอ้ก็เกลียวกราดบักน้อง
ตอนนั้นน่ะเล่นชั่วโมงครึ่งเนี่ยให้ลาล่าลูลูออกตอนสุดท้ายเพียง 15 นาที
ออก 5นาทีสุดท้าย
ก็มามองถึงศักยภาพเจ้าของว่าไอ้บ่ฮักเขาแล้วบ่ว่าเนาะลูกเขาคุยกันตลอดเลยว่า
ไม่ก็ถามกันอยู่ว่าเฮ้ยล่าเป็นหยังเฮาคือได้ออกหน่อยแท้เป็นเพราะว่า มันบ่โอเคเหรอสำหรับการแสดงของเราแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเดิมๆหรือว่ายังไงเราก็มองย้อนตัวเองนะมันนานๆเข้าอ่ะมันสะสมความรู้สึกเนี้ยมาแต่ว่า
อืม อืมอืม
เราไม่เคยพูดกับพี่เลยแต่ความรู้สึกที่เราเก็บมา2คนเราก็คุยกันตลอดว่าเฮ้ยล่ะ
อืมอืม
มันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะเราจะทำยังไงถ้างั้นเราก็ถ้าเราตัดสินใจออกไปจริงๆมันจะเป็นยังไงมันจะล้มยังไงเราก็ต้องยอมรับนะเพราะเราก้าวออกมาจากพี่เขาแล้ว
อืม
น้อยใจจริงๆเลยบอกตามตรงเพราะเฮ้ย เราไม่มีความหมายหรอก
คือช่วงนั้นมันเริ่มจากผมอยากเอาลาล่าลูไปหลังๆเพราะเป็นคนที่ล
เล่นไป
กลัวคน่ลุก
อให้ทุกคนอยู่ก่อนเพื่อให้เห็นตัวคนสุดท้าย แล้วก็เริ่มหลังๆมาเริ่มหลังๆมามันเหมือนกับว่าโชว์มันก็ยาวขึ้นยาวขึ้น
เราเริ่มซ้ำอำเภอมุกมันเริ่มเก่าแล้วคนเริ่มเดาทางมุกออก
อ่า แล้ว ยอมรับว่าตัวเราเองตอนนั้นก็ มีความเป็นศิลปินสูงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายความเป็นบางครั้งพี่ก็ มาสายมั่งอะไรมั่งแบบ เรื่องการซ้อมโชว์เราก็ไม่ได้ซ้อมเราทัวร์ตลอดทัวร์ตลอดทั้งมาคอนเสิร์ตใหญ่ต่อปีอีก
หน่อยลงใช่
มันเป็นอะไรที่มันเวลามันน้อยอะไรมันกดดันเข้ามาเยอะแยะมากมายก็เลยกลายเป็นว่าบางครั้งเนี่ย เอาง่ายเราอาจจะลืมน้อง ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าให้น้องออกเยอะๆแต่เราอาจจะเรามองว่าภาพรวมๆเนี่ยเวลาให้มันเห็นโปงลางสะออนเนี่ยให้รู้สึกว่ามันหมดเร็วอ่ะเหมือนรอคอยรอรอรอจนออกมาปึ้งปึ้งหมดเร็วหมดแล้วอ้าว เขายังไม่อิ่มเลยคือผมอยากให้เขาได้อยากดูเราอีกครั้งหน้าอยากจะ
เหมือนอยากให้เขาจ้างมาอีก
จ้างเรามาอีก อันนี้คือในมุมมองของผมนะ แต่ในความเป็นน้องเนี่ยผมก็ลืมตอนนั้นผมอาจจะลืมคิดไปว่า เนี่ยสองคนเนี่ยมันอาจจะออกน้อยไปแต่ด้วยความเป็นผมเนี่ย ศิลปินไม่ต้องออกเยอะไอโอโม่ก็15 นาทีนุชวิลาวันก็เพลงนึงอะไรแต่ละคนมันจะบวกลบคูณหารมันน้อยๆ แต่พอมาถึงเขาสองคนเขาอาจจะเพราะว่าเขาเป็นตัวหลักไงแต่ว่าผมก็ไม่ได้อธิบายให้น้องกันฟังเท่าไหร่ ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้สองคนเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ RS ต่อนั้นก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่ความคับแค้นใจนั่นแหละพี่ว่า มันก็อีกเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้น้องตัดสินใจไม่ต่อตอนนั้นนะเนาะ
แมน
สาเหตุหลักเลยนะ ที่ตอนนั้นผมไม่ต่อสัญญากับ RS คือ อีก1 ปีนี่แหละ อีก1 ปีจะหมดสัญญาอะไรเงี้ยครับ ทาง RS ก็เลย เรียกตัว3 คนไปเพื่อที่ต่อสัญญาไปคุยแบบนี้นะ พอไปคุยเสร็จปุ๊บ คือปกติเราจะเซ็นสัญญาร่วมกัน3 คน1 ฉบับ
ฉบับเดียวกัน
น้องๆทั้งกลุ่มนะน้องๆทั้งหมดนะไม่ได้เซ็น พอเข้ามาถึงปุ๊บ3 คนไปถึงห้องผู้ใหญ่เขาก็วางสัญญา3 ฉบับลง ผมก็ตกใจแล้ว อ้าว ทำไมสัญญามี3 ฉบับ ปกติเราต้องเซ็นฉบับเดียวรวมกัน อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยถามผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่บอกว่ามันจำเป็นต้องเซ็นแยกเพราะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่าไป อันนี้คือรับว่าน้อยใจมากตอนนั้นไม่ได้บอกเฮียฮอด้วยวันนี้ขออนุญาต น้อยใจเรื่องนั้นมากว่าทำไมเราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยมาแยกกันมาแยกสัญญาเราทำไมเพราะเราก็ปกครองกันมาดูแลกันมาอะไรเงี้ย ก็เกิดความน้อยใจ จนถึงกับขั้นแบบว่า ผมงั้นผมก็ไม่ต่อเลยไม่ต่อสัญญาด้วยอันนี้เป็นเหตุผลหลักเพราะว่า ไม่รู้มาเหมือนกับมาแยกสัญญาเราอ่ะคนเคยมาอยู่ด้วยกันทั้งหมดแต่มาแยกสัญญาออกอันนี้เป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกว่า มันทำให้หลักในการปกครองของผมเนี่ย มันอาจจะ ยุ่งยากไปอีกแบบนึงก็เลยตัดสินใจว่าตรงนั้นไม่เอาดีกว่า ถือว่าบริษัทไม่ได้ถามเราก่อน ไม่ได้ถามเราก่อนทั้งที่เราดูแลตัวเองมานานอันนี้ผมคิดในมุมของผมเองนะครับผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสมาตลอดแต่ตอนนั้นอาจจะคิดในมุมของเด็กๆที่ว่าทำไมต้องมาแยกสัญญาอันนี้เป็นเหตุผลที่ได้ ตัดสินใจว่าไม่ได้ต่อในสัญญานั้น อยากจะบอกว่ามันก็ผ่านมาแล้วแต่ถ้าตอนนั้นเราก็ถามตรงๆเลยว่าทำไมต้องแยกครับเพราะอะไรผมอาจจะดีถ้าผมได้ถามแต่ตอนนั้นผมไม่ถาม มันเลยกลายเป็นข้อที่มันอึดอัดใจมาตลอดมันเป็นอย่างนี้ของพี่ถ้ามีอะไรที่พี่ทำให้น้อง ต้องเจ็บช้ำน้ำใจต้องทำให้น้องต้อง ผิดหวังทำให้น้องต้อง รู้สึกไม่ดีกับพี่คนนี้พี่ขอโทษเลยพี่ขอโทษน้องตรงนี้วันนี้พี่ขอโทษ ถ้ามี <laughs> นะ คนทางบ้านก็จะได้รู้ถ้ามีอะไรที่ผ่านมานะถ้าร่วมงานกันมานั่นแหละคนทางบ้านก็จะได้สบายใจทันทีอะไรเงี้ยแรกๆก็พี่แค่รู้สึกว่าอาจจะมีการน้อยใจตามธรรมดานิดๆก็ยอมรับว่าเพราะว่าที่น้อยใจเพราะอะไรสองคนนี้ไปแถลงข่าวที่ไม่ไปงานเจ้าภาพมาด่าเราทำไมลูลู่ ลาล่าไม่ไปงานนุชเวลาวันไม่ไปงานน้องไปแถลงข่าวมันบอกว่า มันไม่รู้ว่ามีงานแต่ตอนนั้นก็เลยรู้สึกงอนนิดๆว่า ไม่รู้งานได้ยังไงเพราะงานมันออกเป็นตารางอยู่แล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นอะงานที่พิจิตร
ตอนนั้นที่มันได้เรื่องสัญญานะจ๊ะก็ไม่ได้ไปกับพี่อีทเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่
เขาไม่ให้ไป
นั่นแหละ
ให้ไปอันเนี้ย
เออ
ยังไงก็ถือว่า มันผ่านมายังไงก็ให้น้องทั้งสองคน ก็โตแล้ว มีอะไรก็ยังเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขอบคุณเลยที่มาเยี่ยมเยือน แล้วก็ที่สำคัญร่ำรวยมาก ไปทำอะไรมานะ
นี่
เปลี่ยนวอลเปเปอร์อ้าวไหนล่ะ
ฝากหน่อยฝากหน่อย
<laughs> วอ
วอลเปเปอร์เปลี่ยนดวงเขาเรียกว่ามีชื่อว่า
เออ
holowall ค่ะ
เออ
holowall
โฮโรวอ
คือ ไปเปลี่ยน
เปลี่ยนวอลเปเปอร์ของโทรศัพท์ใช่ค่ะ
วอลเปเปอร์โทรศัพท์
แล้วชีวิตคือเปลี่ยนเลยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินก็คือมันดีขึ้นเรื่อยๆเลยอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะถ้าใครอยาก
งานรีวิวก็ปังงานละครก็
ใช
ใช
ปัง
่
่ ก็ถือว่าได้งานข้ามช่องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ใช่ค่ะคือผู้ใหญ่ให้โอกาสทุกช่องทางเลย
้ โอ
ใช่ค่ะ
้ คือเป็นของใครยังไงอ่ะ
วันนี้เป็นการรวมศาสตร์นะคะ เป็นอาจารย์ชื่อดังที่แต่ละที่เขามีความแบบว่าพิเศษเฉพาะด้านของแต่ไม่ของแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นสีตัวเลขแล้วก็ไพ่เนี่ยค่ะ มีอาจารย์คทาค่ะ พี่แมนการินนะคะ แล้วก็หมอวังแล้วก็หมอตอกแตก
หมอตอกแตก นี่ไพ่แต่ละไพ่นะคะ
อ๋อ อย่างคุณลูลูคือตัวไหน
ของหนูตัวเลขก็จะเป็น659แล้วก็
ของล่า
สีของวอลเปเปอร์ก็จะเป็นสีเหลืองออกโทนเหลือง
เขาก็จะดูตามชื่อตามวันเกิดด้วย
อ๋อคุณลาล่าล่ะ
นี่ของล่าเป็นสีชมพูก็จะเน้นบอกให้เขาเน้นเรื่องการเงิน
892
ใช่ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับการเงิน
อ๋อเข้าไปได้ยังไงนะ
เข้าไปที่นะคะ
LINE แอด
LINE แอดค่ะโฮโลวอนะคะ
โฮโรวอ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ
www.holowall.com ค่ะ
ใช่เสียค่าโหลด199 บาทพี่
199 บาท
ใช่ค่ะนิดเดียวค่ะ
199 บาทแต่ก็ถือว่าเราก็หนึ่งได้ความสบายใจ แล้วก็มีอะไรที่มันเปลี่ยนเข้ามามากกว่า 199 บาทอยู่
อื ม ว้าว
ใช่อยากให้ทุกคนลองดูค่ะ
ช่วงแรกๆที่ข่าวว่าเราเลิกแยกกันนะช่วงแรกๆที่แยกกันเนี่ยข่าวเยอะไหมที่โดนว่าไหม
ใช่ เยอะ อันนี้บอกเลยว่าเยอะมาก
เยอะมาก
ก่อนตอนที่เราก้าวออกมามันก็มีคำคำหนึ่งที่หลายๆเข้ามาในหูลูกกับล่าอยู่ว่าเฮ้ยทำไมมึงเป็นคนเนรคุณอะไรอย่างนี้คือเนรคุณน่ะคือใคร
อืม
ใครก็รับไม่ได้หรอกคำคำนี้คือมันตอนนี้ก็คือฝังใจอยู่ตลอดเลยว่าทำไมเหรอคำว่าเนรคุณน่ะเราไปทำยังไงเหรอ
อืม อืม
คือเรารู้อยู่แล้วว่า พี่ชายคนนี้ดูแลเรามาอย่างดีเราไม่เคยลืมบุญคุณจริงๆนึกถึงตลอด แต่เราไม่เคยพูดอย่างลูกอ่ะไม่เคยนอนบ้านเกิน3 วันเลยอ่ะคือทำงานแล้วก็ไปด้วยกันอยู่ตลอดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคืออยากบอกเลยว่าอยากบอกทุกคนให้รับรู้เลยว่า ไม่เคยคิดเนรคุณใครที่ เขาให้ข้าวให้น้ำให้งานให้เงินเรามาตลอด บอกเลยว่าเงินก้อนแรก
ใส่ประหยัดจักหน่อย
เงินก้อนแรกที่เราจับเราไม่เคยจับเลยเงินก้อนแรกที่เป็นเงินแสนอะที่พี่อีเข้ามาให้เรายังตกใจเลยเฮ้ยเรามีเงิน
เออ
เยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกเลย กูไม่เคยลืมกูไม่เคยลืมพี่
วันนี้ได้พูดได้คุยเปิดใจกันหลายๆอย่างในสิ่งที่ หลายคนก็แคลงใจว่าสาเหตุที่แยกทางกันตอนนั้นคืออะไรแล้วก็ได้มานั่งพูดคุยกัน3คนลาล่าลูลูด้วยแล้วก็ผมด้วยเนาะก็อวยพรให้ลาล่าลูลูก็อนาคตไม่ว่าจะทำอะไรนะขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนได้พบแต่สันติสุขไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ให้มันสำเร็จขอพระเจ้าอยู่เคียงข้างแล้วพี่ก็คอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ยังคอยต้อนรับถ้าว่างๆก็มากินข้าว
ไอจะกินนั่นบ่
ฮะ
ไอจะกินนั่นบ่
ปกติ
บ่
อย่างลูล่าตอนนี้ก็จะทำช่องใช่ไหม
แม่น
ชื่อช่อง
ลูล่าลาล่า Official
ลูลู ลู ลูลูลาล่า Official
เนี่ยแค่ชื่อช่องมันยังคุยกันไม่ถูก อะไรนะ
ชื่อกูก่อน lulu lala Official ค่ะ
ตอนนี้มียอด subscribe เท่าไหร่
50,000 กว่าเกือบ 60,000 เหรอ
65,000
เนี่ย
เออ
เห็นไหมมียอดเยอะแล้วตั้งใจทำเลย แฟนคลับสเตตตับฝากด้วยนะครับฝากไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องหน่อยไปฝาก subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเลยบอลเปเปอร์ นะ
วอลเปเปอร์
Wallpaper
นี่อย่าลืมเด้อโฮโร
holowall นะจ๊ะ
โฮโลวอลนะครับฝากเลยคุณละลาลูฝากมานะครับนี่
วออันนี้ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ นี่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 
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ไปฝากเลยไปโหลดด้วยเป็นวอลเปเปอร์เปลี่ยนดวง
เสริมดวงแบบเฮงๆเลย
รวมอาจารย์หลายคน
ใช่แต่ถ้าจะให้เฮงจะให้ปังกว่านั้นนะทุกคนฟังอะไรเด้อการที่ไม่ลืมพระคุณคน อันนี้ก็สำคัญวันเนี้ยลารู้บ่ได้เคยจากลาในใจมาต่อให้จะแยกกันมัน7
ใช่
ปีที่บ่ได้ขึ้นเวทีนำกันเนาะแต่ก็ไม่เคยลืมพี่อีทแม้แต่วันเดียวเลยแม้กระทั่งวิชา ทุกอย่างที่พี่อีทให้ไป ทุกอย่างได้อายมาแบบปานก๊อปปี้ เฮ้ยมันใช่มันได้มาจริงๆ
มันได้มาจริงๆ
โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ
นะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แต่มื้อนี้ก็วันที่5เนาะ นะ
อะไร โอ้โห
เอาให้เว้าก่อน
มื้อนี้วันพ่อ
ก็มีแต่อายนี่แหละที่แบบ ให้ชีวิตให้งานให้เงินให้ความรัก ให้ทุกอย่างแหละ ถ้าน้องคนนี้เฮ็ดอิหยังผิด ไม่ว่าจะ ทั้งใจทั้งกายที่เฮ็ดให้อายคิดมาก ดวงก็ขอโทษ
โอ้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
<coughs> น้องคนนี้บ่เคยลืม ฮักอ้ายคือเก่า
อันนี้ ของลูลูเนาะ ของลูลูเนาะอันนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
โอเค
วันพ่อบ่มีหยังสิให้อ้ายเลย <laughs> ก็มีส่ำนี้ให้อ้ายไปซื้อพวงมาลัยเอา
โอเคโอเค
สิ่งใดบ่ว่าด้วยกายด้วยใจบ่ว่าแต่ก่อนที่น้องดื้อกับอ้ายจนเท่าทุกมื้อนี้น้องก็กล้าขอโทษอ้ายแต่แบบว่า
ครับ
รู้เลยว่ามื้อนี้ชีวิตที่ใดดีที่เปลี่ยนไปแบบ อ้ายอยู่ในใจน้องแบบ <laughs> บ่เคยลืมเพราะทุกคำสอนทุกอย่างมันอยู่ในนี่ มันลบจั่งใดก็ลบออกไปบ่ได้แล้วก็
ภูมิใจมันจำภาพตั้งแต่มื้อแรกแต่ อ้ายอยู่ตรงนี้แล้วก็ภูมิใจกับคำว่าโปงลางสะออนที่อ้ายให้มาจนเฮ็ดให้มีเงินมีชื่อเสียงมีทุกอย่าง
โอเค
เนาะ
ให้สุขสองคนมีความสุขหลายๆนะ เออโอ้ขอบใจหลาย
ให้อ้ายมีความสุข
<laughs>
สืบพวงมาลัยเอา
ซื้อพวงมาลัยเอาเด้อ
เอาให้เลยให้เลย เอาไปใช้เลย
ลูก
เท่าไหร่ล่ะนับดู
เดือนนี้เขาติดค่าบ้านเดี๋ยวเขาติดค่าบ้านอยู่จากเดือน
40,000
<laughs> คือซื้อบ้านแพงนะ
เอาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ